สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดเสื้อผ้า อี พี สอง นะครับ หรือว่า Part สอง นี่เอง Part แรกใครยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ก็สามารถกดที่มุมขวาบนได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ใน อี พี นี้นะครับจะเป็นคำศัพท์เดิมเนาะเกี่ยวกับหมวดเสื้อผ้า แต่ว่ามันเป็น Part สอง ซึ่งมันยังมีอีกนะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับหมวดเสื้อผ้าที่เรายังไม่รู้สำหรับใครที่รู้แล้วก็ลองมาเดากันดูซิว่าคุณจะเดาถูกหรือไม่ว่าคำศัพท์เหล่านี้คือคำว่าอะไรในภาษาไทยเนาะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ อ่า มาที่คำแรก คำแรกก็คือคำว่า mini skirt mini skirt mini skirt นะครับก็คือกระโปรงสั้นนะ คำต่อมา dress dress ชุด dress นะครับ อ่า ต่อไปเป็น jeans jeans เป็นกางเกงยีน shorts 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 ก็เป็นกางเกงขาสั้น trouser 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 เป็นกางเกงขายาว slacks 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 เป็นกางเกง slack suit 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 ก็เป็นสูทนะครับ swimming trunks จะเป็นกางเกงว่ายน้ำ raincoat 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 ชุดกันฝน pajamas pajamas ชุดนอน underpants underpants กางเกงใน belt belt เข็มขัด maternity dress maternity dress ชุดคลุมท้องสำหรับคนท้องนะครับ หรือว่าคนที่กำลังตั้งครรภ์อ่า socks socks ถุงเท้า shoes shoes รองเท้า ear muffs ear muffs ear muffs นะครับ ก็คืออ่าที่ปิดหู และสุดท้ายก็คือ glove glove ถุงมือ เดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กันอีกรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คำแรกเหมือนเดิมเนาะ ก็คือ mini skirt mini skirt กระโปรงสั้น dress dress ชุด dress jeans jeans กางเกงยีน shorts shorts กางเกงขาสั้น trouser trouser กางเกงขายาว slacks slacks กางเกง slack suit suit สูท Swimming trunks swimming trunks swimming trunks กางเกงว่ายน้ำ Raincoat raincoat ชุดกันฝน Pajamas pajamas ชุดนอน Underpants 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 กางเกงในนะครับ Belt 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 เข็มขัด Maternity dress ชุดคลุมท้องนะครับสำหรับคนตั้งครรภ์ Socks socks ถุงเท้า Shoes shoes รองเท้า Earmuffs earmuffs ที่ปิดหู Glove glove ถุงมือ อ่ะสำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนคำศัพท์ที่ผมหยิบยกมาก็มีประมาณ สิบเจ็ด คำ ใครที่ยังไม่รู้คำศัพท์เหล่านี้ก็สามารถนำคำศัพท์เหล่านี้ไปทบทวนฝึกฝนให้เราจำได้แม่นยิ่งขึ้น และก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆ ที่มีสาระแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า